จะปรนเปรอกันไปถึงไหนอ่ะนั้นอาชีพนี้มันไม่เหมือนราชการนะ นะครับข้าราชการเนี่ยโอเคเขาทำงานเต็มเวลาแล้วก็ต้องทำทั้งอาชีพตลอดชีวิตเขาเนี่ยพอหลังจากเขาเกษียณแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องมีคนดูแลเขาจนแก่จนเฒ่าใช่ไหมครับ แต่อาชีพอย่างนักการเมืองอย่างสสสวเนี่ยมันไม่ควรจะมีอะไรให้หรอก นะครับมันควรจะเอาคนที่มีความพร้อมนะคนเหล่านี้นะดูแลตัวเองได้ก่อนแล้วมาดูแลสังคม ที่ดูดิว่าระหว่างเป็นสวเนี่ยบางคนเนี่ยมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเป็นสิบล้านอ่ะมีเงินสดเงินฝากใช่ไหมแต่ละปีก็ไม่ใช่น้อยนะฉะนั้นวันนี้คุณระหว่างคุณทำงานเนี่ยคุณจบหน้าที่แล้วก็จบไปทำไมต้องให้รัฐมานั่งเลี้ยงดูอีกอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ ถ้าไม่พร้อมไม่ต้องมาเป็น ไปหาอาชีพอื่นทำแล้วกันวันนี้มันควรจะเป็น พื้นที่สำหรับคนที่เฮ้ยวันนี้อยากจะเสียสละนะ นะเพื่อเพื่อประโยชน์ของลูกหลานบ้านเมืองอะไรเงี้ย คืออาชีพเหล่านี้มันอาชีพที่คนที่ต้องการจะเสียสละนะใช่ไหมครับถ้าคุณทำแล้วคุณยังมาหวังเรื่องผลตอบแทนคุณอย่ามาทำดีกว่าคุณถามประชาชนหรือเปล่าว่าประชาชนก็ happy กับผลงานคุณหรือเปล่าเขายินดีที่จะจ่ายเงินให้คุณหรือเปล่าอย่ามามัดมือชกประชาชนจนเกินไป
มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอ่าสวชุดปัจจุบันเนี่ยค่ะเขาบอกว่าถ้าครบวาระห้าปีแล้วเนี่ยจะได้เงินเลี้ยงชีพอีกเดือนละหมื่นสองต่อต่อเดือนนะ
ครับ
ยาวไปอีกสิบปี
ครับ
ส่วนตัวพี่มาร์คมีความเห็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้คะ
ที่มองว่านะอาชีพสวอาชีพสสเนี่ยนะมันควรจะเป็นอาชีพของคนที่มีความพร้อม นะครับแล้วเข้ามาทำหน้าที่ คือดูแลตัวเองได้แล้วมีวุฒิภาวะ นะแล้วก็ต้องการเสียสละมาทำงานเพื่อบ้านเมือง ดังนั้น ตอนระหว่างที่ทำหน้าที่นะครับก็ คุณก็อาจจะมีอาชีพอยู่แล้วนะเผลอๆนะไออาชีพพวกนี้มันไม่ควรจะมีผลตอบแทนมากขนาดนี้ด้วยนะ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นนะมันจะกลายเป็น เป็นเอาคนที่ ไม่พร้อมอ่ะมาทำงานซึ่งมันเป็นมี ผลประโยชน์ นะมีให้คุณให้โทษได้เนี่ยมันก็ง่ายต่อการที่จะไปรับเรียกรับสินบนหรือไปเรียกรับผลประโยชน์ใช่ไหมแล้วก็ทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ไง ดังนั้นอาชีพนี้มันไม่เหมือนราชการนะ นะครับข้าราชการเนี่ยโอเคเขาทำงานเต็มเวลาแล้วก็ต้องทำทั้งอาชีพตลอดชีวิตเขาเนี่ยพอหลังจากเขาเกษียณแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องมีคนดูแลเขาจนแก่จนเฒ่าใช่ไหมครับ แต่อาชีพอย่างนักการเมืองอย่างสสสวเนี่ยมันไม่ควรจะมีอะไรให้หรอก นะครับมันควรจะเอาคนที่มีความพร้อมนะครับคนเหล่านี้นะดูแลตัวเองได้ก่อนแล้วมาดูแลสังคม แล้วก็ต้องบอกพูดเลยนี่คืออาชีพที่ได้เกียรติยศศักดิ์ศรีนะแล้วต้องเสียสละ
อืม
นะไม่ใช่ว่าคุณดูแลตัวเองยังไม่ได้แล้วคุณจะทำงานเพื่อสังคมได้ไง ฉะนั้นพี่ไม่เห็นด้วยนะว่าที่จะมีไอ้พวกค่าใช้จ่ายพวกนี้ให้
อืม
วันนี้หลายๆไป
บอกว่า
มันเลยกลายว่าคนหลายคนใช้เส้นใช้สาย ใช้ตรงนี้เป็นการตอบแทนเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ไง ใช่ไหมคุณคิดดูดิว่าระหว่างเป็นสวเนี่ยบางคนเนี่ยมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเป็นสิบล้านอ่ะมีเงินสดเงินฝากใช่ไหมแต่ละปีก็ไม่ใช่น้อยนะฉะนั้นวันนี้คุณระหว่างคุณทำงานเนี่ยคุณจบหน้าที่แล้วก็จบไปทำไมต้องให้รัฐมานั่งเลี้ยงดูอีกอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะจะปรนเปรอกันไปถึงไหนอ่ะ ถ้าไม่พร้อมไม่ต้องมาเป็นไปหาอาชีพอื่นทำแล้วกันวันนี้มันควรจะเป็น พื้นที่สำหรับคนที่เฮ้ยวันนี้อยากจะเสียสละนะ นะเพื่อเพื่อประโยชน์ของลูกหลานบ้านเมืองอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ไม่มองกันมุมนี้ไม่เข้าใจว่ะวันนี้เลยกลายเป็นหลายคนเนี่ยผูกขาดกันเป็นสวทุกสมัยเลยนะครับไอ้หน้าเดิมๆเนี่ยผมเห็นมันเป็นแม่งทุกตำแหน่งอ่ะอย่าให้พูดเลยนะว่ามีใครบ้างอ่ะใช่ไหม ไอ้ชื่อไอ้ ชื่อคนนี้บางทีเป็นทั้งสนชก็เป็นเป็นนี่คืออะไรก็แล้วที่เป็นเรื่องของแวดวงการเมืองนะ ไอ้พวกนี้จะมีชื่อพวกนี้อยู่ตลอดอ่ะ ใช่ไหมแล้ววันนี้คุณเกษียณแล้วเนี่ยถามดิว่าวันนี้ที่คุณร่ำรวยหลายคนไปตรวจทรัพย์สินไหมดิครับ เพราะว่าคุณมีอาชีพเหล่านี้แหละครับ นะคุณก็เลยมีทรัพย์สินกันเป็นร้อยล้าน นะแล้วยังจะมาเอาไอ้เงินพวกนี้เหรอฮะมันไม่น่าด้านไปหน่อยแล้วครับพี่ ไปดูดิว่าหลายคนเนี่ยแทบจะผูกขาดเลยในตำแหน่งพวกสนชสว อะไรต่างๆนานาร่างรัฐธรรมนูญอะไรเนี่ยก็จะมีหน้าเดิมๆวนเดิมๆวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาอ้าวพอไปเป็นสวไม่ได้ก็ไปเป็นสสไปเป็นสสไม่ได้ไปเป็นสมาชิกสภาล่างไปเป็นสนชไปเป็น คณะกรรมการไปเป็นบอร์ดไปอะไรไอ้พวกเนี้ยนะอย่าให้พูดชื่อดีกว่าขี้เกียจแม่งฟ้องเอา
ก็คือมองว่าเอ่อถึงแม้ว่าอาจจะอาจจะมีการชี้แจงว่าเป็นการตอบแทนในอ่าที่ได้ทำงานเพื่อประเทศมาก็ยังถือว่าฟังไม่ขึ้นอยู่ดีสำหรับการที่จะต้องมีเงินสำรองไปให้อย่างนี้อีกสิบปี มีเงินเลี้ยงชีพอีกสิบปี
ใช่อาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่เสียสละนะใช่ไหมครับแล้วคุณจะมาเอาการตอบแทนอะไรล่ะนะครับใช่ไหมจะต้องมานั่งตอบแทนอะไรกัน คืออาชีพเหล่านี้มันเป็นอาชีพที่คนที่ต้องการจะเสียสละนะใช่ไหมครับถ้าคุณทำแล้วคุณยังมาหวังเรื่องผลตอบแทนคุณอย่ามาทำดีกว่า
อืม
นะครับคุณไปเลือกอาชีพอื่นได้ไหมที่มันมีความมั่นคงถาวรกว่ากันอ่ะแต่ถ้าคุณมาทำตรงนี้แล้วแล้วคุณยังต้องมานั่งห่วงว่าพอหลังจากพ้นวาระแล้วจะไม่มีเงินเลี้ยงดูตัวเองได้นะ แล้วคนอย่างนี้คุณจะมีวุฒิภาวะเนี่ยคุณยังเลี้ยงดูแลตัวเองได้แล้วคุณจะมาออกกฎหมายได้ยังไงคุณจะมากลั่นกรองกฎหมายได้ยังไง ใช่ไหมครับตัวเองคุณยังดูไม่รอดเลยอ่ะแล้วคุณจะสามารถออกกฎหมายที่ที่ถูกต้องเหมาะสมได้ไงครับ
ค่ะ
มันก็ง่ายมากต่อการที่ไปเรียกรับผลประโยชน์สินบน
อืม
นะฉะนั้นวันนี้นะคนที่จะมาเป็นกลั่นกรองกฎหมายเนี่ย เราต้องการคนที่มีความพร้อม นะครับพร้อมที่จะเสียสละมีวุฒิภาวะเพียบพอ
อืม
ที่สำคัญคือต้องดูแลตัวเองได้ถ้าคุณกระจอกพอคุณพ้นวาระนะคุณยังต้องมาพึ่งเงินสำรองเลี้ยงชีพเดือนละหมื่นกว่าบาทนี่นะมึงแม่งโคตรกระจอกอย่ามาเป็นเลยว่ะนะ นะขอพูดอย่างหยาบๆไปไว้พวกมึงอะไรเยอะกันไปแล้วนะวันนี้หลายๆคนนะถามที่ว่าตั้งแต่วันนี้ที่มึงเป็นสอนสวกันอยู่เนี่ยนะก่อนหน้านี้คุณเป็นอะไรกันมาบ้าง ไปไล่ดูสิไอ้พวกนี้เกาะกับฐานอำนาจมาโดยตลอด แล้วจ่ายค่าตอบแทนคุณมาเนี่ยวันนี้ไหนในอดีตหลายคนเป็นอาจจะเป็นแค่นักข่าวกระจอกกระจอกอ่ะ นะเป็นสื่อมวลชนกระจอกกระจอกอ่ะ วันนี้คุณรวยขนาดไหนอ่ะนะพูดอย่างนี้เขาก็น่าจะรู้ตัวผมกำลังหมายถึงใครเพราะชื่อไอ้คนนี้นะผมเห็นแม่ง จะมีความเกี่ยวเนื่องกับฐานอำนาจมาโดยตลอด นะฝากด้วยนะ
คือคือ
อย่าหน้าด้านกันนักเลยพอแล้ว
คือเรื่องนี้ค่ะทาง
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากเลยนะ
คือเรื่องนี้ทางเรื่องนี้ค่ะทางด้านของสวเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นการเรียกร้องเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นระเบียบที่มันถูกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะมา
อะไรนะ
support เขาหลังจากพ้นวาระอย่างเงี้ย ส่วนตัวพี่มาร์คมองว่าอ่ามันควรที่จะเสียสละไหมมันควรหรือมันควรที่จะตัด งบส่วนนี้ออกไปเลย
คือ เนี่ยมันคือค่านิยมผิดๆวันนี้คุณกำลัง ทำให้สสสวเนี่ย ผิดวัตถุประสงค์ นะครับงานวันนี้คืองานอาสามันไม่ใช่อาชีพ
อืม
นะใช่ไหมวันนี้คุณดูดีว่าสสเนี่ย นะครับคุณต้องมีบำนาญเนี่ย ถามว่ามันใช่หรือเปล่า อาชีพเหล่านี้มันเป็นอาชีพชั่วคราว แล้วจริงๆเขาควรจะมีวาระให้แค่คนละสองสมัยซะด้วยซ้ำบางคนเล่นการเมืองมาตลอดชีวิตถามว่าคุณไม่ทำมาหาแดกเลยเหรอ เอ๊ะแล้วคุณไม่คิดถึงเวลาคุณสอบตกบ้างเหรอใช่ไหมคุณควรจะมีอาชีพที่มันสำรองวันนี้เราควรจะหาคนที่มีอาชีพที่ชัดเจนมั่นคงแล้วเนี่ย นะครับแล้วเขาดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ยเอาคนเหล่านี้มาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับแต่ต้องยอมรับว่าอันนี้ ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่อาชีพนะครับมันเป็นหน้าที่มันคือความเสียสละ ใช่ไหมแต่ถ้าคุณมามองเป็นอาชีพอะไรมันก็ผิดวัตถุประสงค์ละเราไม่ต้องการให้คุณมาทำอาชีพนี้ เพราะว่าพวกนี้มันมีวาระสั้นๆและไม่มีใครการันตีได้เลยว่าคุณมาเป็นแล้วเนี่ย นะครับแล้วคุณจะได้สมัยหน้าคุณจะได้อีกอาจจะมีข้อห้ามอ่ะพอเป็นแล้วนะห้ามรับตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้คุณก็กลับไปประกอบอาชีพของคุณสิครับ
อย่างหนึ่งอย่าง
ใช่ไหมแล้ววันนี้โอเคคุณมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วคุณก็เสียสละมาช่วย ช่วยอะไรนะใช้ความรู้ประสบการณ์คุณนะครับในการที่ช่วยกลั่นกรองผ่านกฎหมายใช่ไหมครับผมว่ามันจะถูกเป้าหมายมากกว่าแต่วันนี้ผมรู้สึกว่ามันถูกบิดเบือนหมดกลายว่าวันนี้ในกลุ่มสวหลายคนเป็นตัวเหลือบ คือถ้าเกิดแม่งไม่ได้ไม่มีอาชีพอะไรเลยวันๆก็จะคอยเกาะอำนาจใครมีอำนาจก็ไปเกาะแข้งเกาะขาเขาเพื่อให้เขาแต่งตั้งให้มันมีอำนาจนะครับแล้วอย่าลืมว่าตำแหน่งพวกนี้นะมันเป็นระยะสั้นไงเขาดึงจ่ายผลตอบแทนให้คุณสูงมาก นะระหว่างที่คุณมาทำเนี่ย นะครับคุณได้ค่าตอบแทนสูงมากได้เกียรติยศโอ้โหได้อะไรมากมายมากได้สายสะพายได้อะไรด้วยใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีนะแล้วคุณเกษียณแล้วคุณยังจะมาเอาประโยชน์อีกเหรอ ใช่ไหมเออถ้าเกิดเออคุณ ถ้ามันเป็นอาชีพนะ คุณก็ต้องมากินเงินเดือนน้อยๆเหมือนกับข้าราชการไต่เต้าไปสิ
อืม
แล้วก็กินกันยาวๆงั้นน่ะใช่ไหมแล้วพอเออพอหมดวาระแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มีเงินเก็บแต่วันนี้หลายๆคนคุณดูสิครับเป็นสวสสแค่สี่ปีเนี่ยผมว่ามีเงินสดเก็บเป็นสิบสิบล้านแต่พอเรามาเงินเดือนเนี่ย เบี้ยประชุมอีกอะ ใช่ไหมสวัสดิการต่างๆนาขึ้นเครื่องบินฟรีโอ้สารพัดที่จะประเคนกันให้นะครับพอเกษียณแล้วคุณทำหน้าที่แค่สี่ปีเนี่ยยังต้องมานั่งเลี้ยงดูคุณอีกโอ้โหผมว่ามันมันทุเรศกันมาแล้วนะอย่าอย่าอย่าทุเรศให้มากกว่านี้เลยนะครับถ้าไม่พร้อมจะเสียสละ อย่ามาทำ แล้วถ้าผมเป็นสวผมจะค้านนะหรือไม่ถ้าผมเป็นสสเฮ้ย คุณไม่พร้อมเหรอที่จะมาทำตรงนี้ทำไมคุณยังมาทำเมื่อคุณจะหวังจะได้บำนาญเนี่ยนะ
อืม
ใช่ไหมผมว่าอย่าทำดีกว่า เรากำลังจะได้คนเฮงซวยมา
คือมอง คือมองว่ารัฐสภาควรที่จะปรับ เปลี่ยนในเรื่องนี้หรือว่ายกเลิกในเรื่องนี้ไปเลยไหมเพราะว่าอะอย่างหลายคนก็มองว่ามีทั้งเงินเดือนที่สูงมีเบี้ยเลี้ยงมีสวัสดิการในช่วงที่คุณดำรงตำแหน่งอยู่แล้วแล้วอีกสิบปีที่จะต้องมีการจ่ายเงินเดือนเลี้ยงชีพให้เนี่ย สิบปี สองร้อยห้าสิบคนเนี่ยก็สามสิบหกล้านแล้ว มันเป็นเงินที่สูงมากมันควรที่จะเอาเงินตัวเนี้ยมาใช้ในการพัฒนาประเทศในส่วนอื่นหรือเปล่า
อืม
เพราะอย่างที่บอก
ก็มันควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมวันนี้ถึงเห็นไหมว่าทำไมสวหลายคนมันถึงเชื่องยิ่งกว่าหมาล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ต้องเอาใจคนที่แต่งตั้งมันขึ้นมาเพราะว่าตำแหน่งเหล่านี้มันมีผลประโยชน์เยอะมาก ใช่ไหมมันถึงไม่เคยกล้าแตกแถวหลายครั้งที่มันทำงานขัดใจประชาชนอีกต่างหากอ่ะ ใช่ไหมแต่มันไม่เคยซื่อสัตย์กับประชาชนนะมันซื่อสัตย์กับคนที่แต่งตั้งมันมาน่ะ ใช่ไหมเพราะอะไรล่ะเขาผลประโยชน์ไง เขาไม่เคยคิดจะรับใช้ชาติไม่เคยคิดจะรับใช้ประชาชนเขารับใช้คนที่แต่งตั้งเขามา ใช่ไหมเรื่องนี้ใครๆก็รู้
กำลังจะถาม
จะต้องให้ตอกย้ำกันไหนมันจะให้ต้องเจ็บปวดประชาชนจะต้องเจ็บปวดมากขนาดไหนวันนี้ถามใจพวกคุณเองว่าทุกวันนี้ที่คุณกำลังทำหน้าที่เนี่ยคุณรับใช้ใคร คุณรับใช้ชาติรับใช้ประชาชนหรือคุณรับใช้นายคุณ
กำลังจะถามว่าเงินเลี้ยงชีพสิบปี
อ่า
เทียบกับผลงานที่ทำมาส่วนตัวมองว่ายังไงบ้างคุ้มค่าไหม
มันโคตรทุเรศอ่ะวันนี้ถามจริงว่ามีหลายครั้งไหมล่ะที่วันนี้ถามประชาชนนี่ครับว่าทำไมเขาถึงเรียกร้องให้ยกเลิกสวล่ะ เพราะเขาไม่เห็นประโยชน์ของพวกคุณไง แล้ววันนี้คุณยังจะมาเอาอย่างนี้เหรอคุณไม่อายมั้งเหรอคุณถามประชาชนหรือเปล่าว่าประชาชนก็ happy กับผลงานคุณหรือเปล่าเขายินดีที่จะจ่ายเงินให้คุณหรือเปล่าแต่คนที่ทำประโยชน์ในแผ่นดินเนี่ยเขาประชาชนก็ นะเขายินดีอยู่แล้วนะครับใช่ไหมถ้าเขารักเนี่ยเขาให้อยู่แล้วแต่วันนี้ถามว่ามีใครรักสวกล้าถามประชาชนไหมว่า นะครับทำโพลก็ได้ ว่าประชาชนก็ happy กับผลงานของคุณหรือเปล่าที่ทำงานมาทุกวันเนี้ยผมเชื่อเลยว่ายังไงก็สอบตกอะแม่ เออไปถามเขาดูก่อนนะอย่ามามัดมือชกประชาชนจนเกินไป
คือมองว่าสวควรที่จะเสียสละ
นะ
การรับสิบปีหลังจากนี้
มันควรจะเสียสละลาออกตั้งนานแล้ว นะครับเพราะคุณก็รู้อยู่ว่าคุณทำหลายอย่างเนี่ยมันฝืนความรู้สึกประชาชน นะมันใช่หน้าที่ของสวหรือเปล่า ที่จะมาทะเลาะกับประชาชนน่ะ ใช่ไหมครับสวมันต้องยืนข้างประชาชนนะครับไม่ใช่ไปยืนข้างฐานอำนาจอ่ะ ถามว่าทุกวันนี้ประชาสสสวเนี่ยมันอยู่กับฝั่งไหนอ่ะมันอยู่กับอำนาจหรืออยู่กับประชาชน เออแค่แค่นั้นเอง นะแล้ววันนี้คุณยังจะเอาเปรียบอีกเหรอเงินเดือนก็สูงสวัสดิการก็ดี
โอเค
นะบางคนแม่เป็นแค่สี่ปีนี่รวยไปเลยใช่ไหมทั้งที่ แต่ก่อนกระจอกงอกง่อย ใช่ไหมครับ อ่าฉะนั้น นี่คือที่มาเลยว่าสวหลายคนจึงต้องเอาใจฐานอำนาจไม่กล้าแตกแถวไม่กล้าค้านไม่กล้าอะไรก็เพราะนี่ไงเพราะผลประโยชน์ที่คุณจะประเคนให้ไงนั้นต่อไปนี่ใครก็พยายามจะพยายามรับใช้เกาะฐานอำนาจถ้ายิ่งระบบมีการแต่งตั้งได้มีการใช้เส้นใช้สายผลักดันกันได้เนี่ยนะ ยังไงก็แล้วแต่เราไม่มีทางได้สวที่มาจากประชาชนจริงๆนะครับ
โอเคคำถามสุดท้าย
อ่ามันจะได้สวรับใช้ฐานอำนาจนี่แหละ
คำถามสุดท้ายรัฐบาลเนี่ยบอกว่าประชาชนกำลังลำบากต้องแจกเงินดิจิทัลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้าจุดหก แสนล้านเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะต้องกู้ รัฐบาลเนี่ย ต้องมารีดไขคิดว่ารัฐบาลเนี่ยต้องมารีดไขมันจากหน่วยงานรัฐพวกนี้ไหมแล้วเอาไปช่วยประชาชนหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่น หรือว่าพี่มาร์คมีข้อเสนอยังไงบ้าง
คือวันนี้นะ พวกรัฐบาลทุกรัฐบาลนะ ส่วนใหญ่มันก็อ้างประชาชนทั้งนั้นนะ อ้างเกษตรกรอ้างชาวบ้านอ้างแรงงานอ้างประชาชนนะแต่เราลองมองย้อนไม่ได้ยี่สิบสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย นะ ไอ้คนพวกนี้มันมีความเป็นอยู่ดีขึ้นหรือเปล่า ก็ยังอยู่ที่เดิมทั้งที่ทุกคนนี่นะขออำนาจจากประชาชนเพื่อจะมาดูแลประชาชน แต่เราเห็นไหมว่าประชาชนทุกคนก็ยังมีสภาพเหมือนเดิมการประกันราคาข้าวการจำนำราคาข้าว นับการแจกเงินแจกทองก็ไม่ได้ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ดีขึ้นมีแต่พวกนักการเมืองน่ะที่ดีขึ้นฉะนั้นอย่าเลิกเลิกอ้างประชาชนเรียนเหนื่อยวันนี้ถ้าคุณมองดูนะว่า เราลองมองย้อนไปนะว่ายี่สิบปีที่แล้วนะรัฐมนตรีหน้าตาเป็นยังไงกับหน้าตารัฐมนตรีในวันนี้ผมว่าหลายคนแม่งหน้าเดียวกันเบ๊ะเลยนะครับเพียงแต่มันเหี่ยวขึ้นนั่นเอง นะเผลอๆมองย้อนไปถึงสามสิบปี ก็ยังรัฐมนตรีหน้าเดิม คนพวกนี้นะไม่ว่าจะเปลี่ยนมากี่รัฐบาล นะจะเลือกตั้งมากี่ครั้งแต่เราก็ได้รัฐมนตรีหน้าเดิมผู้บริหารประเทศหน้าเดิมสสก็หน้าเดิมและประเทศเราก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นเลยฉะนั้นเลิกอ้างประชาชนเอาประชาชนเอาความทุกข์ประชาชนมาล่อลวงทั้งนั้นแหละเพื่อจะได้อำนาจไปพอได้อำนาจไปแล้ว ก็ทำเพื่อตัวเองกันทั้งนั้น นะแล้วก็มาอ้างเป็นเทคนิคการหาเสียงมั่งเป็นอะไรมั่งนะฉะนั้นผมเอียนเต็มทีแล้วกับนักการเมืองบ้านเนี่ยผมอยากให้แม่งมีวาระด้วยนักการเมืองเป็นได้แค่คนละสองสมัยก็พอมั้ง นะยิ่งรัฐมนตรีเนี่ยเพราะวันนี้คุณเป็นแทบทุกกระทรวงแล้ว เอามองดูนะผมว่าบางคนนี่นะผูกขาดการเป็นรัฐมนตรีมายาวนานไม่ต่ำกว่าสามสิบปี ได้เป็นรัฐบาลไม่ทุกสมัยอ่ะ ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านซะด้วยซ้ำอ่ะ เออแล้วมันทำไมแล้วทำไมประเทศนี้ไม่ดีขึ้นอ่ะ ใช่ไหมประเทศอื่นเนี่ยที่เจริญแล้วเนี่ยเขาให้คนนี้ดำรงตำแหน่งกันไม่เกินสองสมัยนะประเทศเขายังเจริญเลยแต่นี่รัฐมนตรีผมแม่งดำรงวาระดี กันเป็นสิบสิบปีเนี่ยแต่ประเทศไม่เจริญขึ้นอ่ะมัน เราไม่คิดจะเปลี่ยนคนใหม่กันบ้างอ่ะนะผมเบื่อขี้หน้าแม่งเต็มทนแล้วล่ะเปลี่ยนนาทีเถอะนะ
โอเคโอเคก็คือใดๆก็คือมองว่าไอ้ส่วนของเงินเลี้ยงชีพหมื่นสองอีกสิบปีหลังจากนี้เนี่ยยังไงยังไงสวก็ไม่น่าจะ รับ
ผมอยากเห็นสวคนไหนที่กล้าแสดงความกล้าหาญแล้วก็มียางอายไหลออกมานะเราบอกเฮ้ยเงินจำนวนนี้เราไม่ควรรับนะและไม่ควรจะมีด้วยควรจะยกเลิกด้วยและรวมไปถึงสสด้วยเฮ้ยเราไม่ควรจะมีบำนาญนะเพราะเราเป็นอาชีพพิเศษ เราไม่ได้ข้าราชการ
อืม
ใช่ไหมเรามีวาระการดำรงตำแหน่งเพียงแค่สั้นๆนะครับเราไม่ได้รับใช้ชาติทั้งปีทั้งชาติจนกระทั่งว่าวันหนึ่งเราแก่ชราทำงานไม่ไหวชาติจะต้องมาเลี้ยงดูเราพวกคุณบางคนนะลองดูดิเป็นสสแค่สมัยเดียวเนี่ยแล้วต่างๆแล้วสอบตกแล้วมีบำนาญเลี้ยงไปตลอดชีวิตเนี่ยเหรอฮะ ฮะมันใช่หรือเปล่าวะผมอยากจะเห็นใครกล้าลุกขึ้นมาว่าเฮ้ยอาชีพนี้คืออาชีพพิเศษเป็นอาชีพที่มีเกียรติ นะครับไม่ควรจะมาหวัง เรื่องผลตอบแทน มีไหมจะมีคนไหนไหมที่กล้าที่แสดงความกล้าหาญมาคัดค้านเรื่องพวกนี้ผมพูดถึงไม่ใช่เฉพาะสวเอาสสด้วยนะฝากไปด้วยแล้วกันไหนๆก็ไหนแล้วเนี่ยคุณอย่าเอาเปรียบประชาชนนักเลยนะยกเลิกทีเลยเงินบำเหน็จบำนาญคุณเนี่ยไม่ควรจะมี
โอเค
ถ้าไม่พร้อมทำหน้าที่ก็อย่ามาทำเพราะไม่เคยมีใครไปเรียกร้องหรือไปเชิญคุณพวกมึงแย่งกันเข้ามาทั้งนั้น
โอเค